สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเกมที่ 6 ประจำค่ำคืนวันเสาร์ที่ 25 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เชลซีเปิดบ้านแพ้กับแมนซิตี้ไป 0-1 ทีมเยือนก็ได้ประตูชัยจากกาเบรียลเชซุสแมนยูแพ้คาบ้านให้กับแอสตันวิลล่าไป 0-1 ครับ เกมนี้ทีมเยือนได้ประตูชัยจากลูกโหม่งของคอนนี่ฮอส เอเวอร์ตันวันนี้เปิดบ้านเอาชนะนอริชซิตี้ไป 2-0 จากลูกยิงของแอนดรอส ทาวเซนและก็อับดุลเลเย่ดูคูเล่ ลีดยูไนเต็ดแพ้ให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดไป 1-2 ลีดเจ้าบ้านนำก่อน 1-0 จากลาฟินยาครับ แต่ว่าทีมเยือนยิงแซง 2 ลูกรวดจากจูเนียร์ฟีโปของลีดทำเข้าประตูแดงไป แล้วก็ปิดท้ายด้วยมิเคล อันโตนิโอ เลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านเสมอกับเบอร์ลี่ไป 2-2 เจ้าบ้านได้ 2 ประตูจากเจมี่วาร์ดี้ครับเหมา 2 ไปเลย ส่วนทีมเยือนได้ 2 ประตูจากเจมี่วาร์ดี้ครับทำเข้าประตูเอง แล้วก็อีกลูกมาจากแม็กซ์เวลล์คอร์เนต วัตฟอร์ดวันนี้เปิดบ้านเสมอกับทางนิวคาสเซิลไป 1-1 ทีมเยือนได้ไปก่อน 1-0 จากชอนลองสตาฟครับ แต่ว่าเจ้าบ้านก็ตีเสมอได้จากอิสมาอิลาซา แล้วก็ปิดท้ายด้วยเบรนท์ฟอร์ดครับเปิดบ้านเสมอกับลิเวอร์พูลไปแบบสุดมันครับ3-3ครับ โดยที่เกมนี้เจ้าบ้านได้ 3 ประตูจากอีธานพีนอก วิทาลียาเนลนะฮะ แล้วก็โยอันวิสซ่าครับ ส่วนทีมเยือนได้ 3 ประตูจากเดียโก้โชตาโมซาร่า แล้วก็เคอร์ติสโจน นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงก็เป็นลิเวอร์พูลครับเก็บไป 14 คะแนน อันดับ 2 ถึงอันดับ 5 ครับ มีแมนซิตี้ เชลซี แมนยู เอเวอร์ตันมี 13 คะแนนเท่ากัน อันดับ 6 ไบรตันมี 12 คะแนน อันดับ 7 เวสต์แฮม 11 อันดับ 8 แอสตันวิลล่ามี 10 อันดับ 9 แล้วก็ 10 อย่างเบรนท์ฟอร์ดกับสเปอร์มีทีมละ 9 คะแนน อันดับ 11 แล้วก็ 12 วัตฟอร์ดกับเลสเตอร์มีทีมละ 7 อันดับ 13 อาร์เซนอลมี 6 อันดับ 14 คริสตัลพาเลซมี 5 อันดับ 15 เซาแธมป์ตันมี 4 อันดับ 16 ถึงอันดับที่ 18 ครับวูฟ นิวคาสเซิล และก็ลีดยูไนเต็ดมีทีมละ 3 คะแนน อันดับ 19 เบอร์ลี่มี 2 แล้วก็อันดับสุดท้ายนอริชซิตี้ 6 นัดแพ้รวดเก็บไป 0 คะแนน ในขณะที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้มี 3 คน มีเมเคล อันโตนิโอ โมซาร่า แล้วก็เจมี่วาร์ดี้ที่ยิงไปคนละ 5 ประตู และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันที่โปรแกรมในวันอาทิตย์ที่ 26 กันยายนนะฮะ จะมีเซาแธมป์ตันเปิดบ้านเจอวูฟ แล้วก็ลอนดอนดาร์บี้แมตช์อาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับสเปอร์ ตามด้วยคู่สุดท้ายเตะคืนวันจันทร์นะฮะ คริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านเจอกับไบรตัน